สวัสดีทุกคนนะคะวันนี้แจ่ก็มีข่าวดีมาบอกอีกแล้วนะคะสําหรับคุณผู้ชายหลายๆท่านที่รู้สึกว่าพอเราอายุเพิ่มมากขึ้นเนี่ยมีโรคประจําตัวแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันไขมันหรือว่าใครที่อายุยังไม่เยอะแต่ว่าแล้วมีโรคประจําตัวแล้วหรือว่าจะมีปัญหาเรื่องเพศบางคนเนี่ยน้องชายของเราโอ้โหคุณขาไม่สู้มือแล้วอ่อนละทวยด้วยแรงเหมือนคนหมดเลี้ยวหมดแรงนะคะแล้วก็ยิ่งทําให้ความสัมพันธ์รักของแฟนของคุณเนี่ยมีปัญหาเพราะว่า เซ็กของคุณนั้น ไปไม่รอดนั่นเองนะคะวันนี้ตาก็เลยมีตัวช่วยดีๆนะคะที่จะมาแนะนําสําหรับคุณผู้ชายหลายๆคนด้วยเห็นไหมคะเห็นไหมคะเห็นไหมคะ,เ,มคะเขาอยู่ข้างหลังเรานี่เองแต่ว่าถ้าเห็นไม่ชัดเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆตัวนี้นั่นก็คือแทดานผลิตภัณฑ์นะคะ mountain bird coffee ซึ่งต้องบอกว่า mountain bird coffee ตัวนี้เนี่ยในหนึ่งซองเขาจะอุดมไปด้วยสมุนไพรหลากหลายชนิดเลยที่จะช่วยในเรื่องของการบำรุงฮอร์โมนทางเพศของคุณได้เป็นอย่างดีนะคะตัวนี้เนี่ยที่หลกัหลกๆนะคะ ก็คือจะมีสมุนไพรนะคะที่มีชื่อเรียกว่า ปาลาไหลเผือกแล้วก็กระชายดำนะคะรวมไปถึงเกากกี้ด้วยต้องบอกว่าสมุนไพรหลกัหลกๆเนี่ยต้องบอกว่ามันจะช่วยในเรื่องของการบำรุงไปกระตุ้นฮอร์โมนทางเพศของเราทำให้เลือดของเราหมุนเวียนดีนะคะแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่ากระชุ่มกระชวยขึ้นนั่นเองนะคะและนอกจากนี้เนี่ยใครที่เป็นมีโรคประจําตัวตัวนี้นะคะก็จะเข้าไปช่วยกระตุ้นก้นฮอร์โมนในร่างกายของเราทําให้ระบบภายในร่างกายของเราเนี่ยทำงานได้เป็นปกติแล้วก็ใครที่ มีปัญหาตรงนี้ แต่ว่าคุณเนี่ยเป็นโรคเบาหวานอย่างที่บอกว่าไม่ว่าคุณจะเป็นโรคเบาหวานความดันไขมันในร่างกายคุณสามารถทานตัวนี้ได้เพราะว่า Mountain Bird Coffee นะคะเขาจะให้ความหวานแทนน้ำตาลโดยการใช้ซูคาร์โลนนั่นเองไม่ต้องกังวลเลยค่ะว่าถ้ามีโรคเบาหวานเนี่ยคุณจะทานได้ไหมทานได้แน่นอนนะคะดังนั้นใครที่มีปัญหาตัวนี้อยู่เอาตัวนี้ไปชงดื่มได้เลยนะคะหรือใครก่อนที่จะเมกเลิฟกับแฟนสาวของคุณก่อนที่จะมีความสัมพันธ์ลักลึกซึ้งเนี่ยคุณสามารถชงดื่มได้ ะะก่อนที่จะมีความสัมพันธ์ลักกับแฟนสาวของคุณ30นาทีก่อนมีเซ็กซ์นั่นเองนะคะง่ายๆเองนะคะแค่นี้ก็จะทําให้น้องชายของคุณที่ตายแล้วเนี่ยเขากลับมาฟื้นตัวสู้มืออีกครั้งนึงนั่นเองนะคะใครที่สนใจนะคะผลิตภัณฑ์โอโหเอาลิ้นดอกไปทิ้งก่อนเลยผลิตภัณฑ์ m o u n ท a i n Bird c o f ต e e ตัวนี้นะคะก็สามารถสั่งซื้อได้เลยคะ่ะ